และขึ้นขอบง่ายนะครับ ตำแหน่งที่ ล้อดุ้งนะครับผมจะให้ยางอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ จุดที่รั่วเป็นที่ล้อดุ้ง ใส่ง่ายครับ เพื่อนๆมีเพื่อนคนหนึ่งเขาแนะนำให้เอายางดิกรองนะครับ ใช้ ลมเป่าให้ไฟเป่าแล้วค่อยทุบนะครับ แต่วิธีนี้ลูกค้าบอกว่า ขอเป็นให้ทำวิธีอื่นก่อนนะครับ ลูกค้าขอใช้ไปสักระยะนะครับ ถ้าผู้ปกครอง